สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ เอ้า วันนี้ทำไมโยน วันนี้ทำไมโยน มันปวดท้องเหรอ ฮะ ปวดท้องค่ะแม่ๆ ท้องไข่อึงลืงเลย <laughs> ท้องไข่ค่ะ ท้องไข่ ท้องอืดค่ะ เอาสับปะรดให้กินไม่กินนะ มันปวดเหรอคะ มันเป็นยังไง มันก็เลยอารมณ์ไม่ดี ปกติไม่เคยโยนแม่ ทำไมวันนี้โยน ทำไมโยน โยนทำไมคะ ดู จับมาอีกแล้ว นี่ วันนี้โยน อารมณ์ไม่ดี ทุกครั้งไม่โยนค่ะ โอ้โห ท้องอืดค่ะแม่ๆ ดูท้องขึ้นใหญ่เลย เดี๋ยวให้พ่อพาไปผูกป่า น้ำตาก็ไหลทั้งสองข้างค่ะ น้ำตาไหล เจ็บตาด้วย ท้องก็ใหญ่ด้วย <laughs> อารมณ์ก็ไม่ค่อยจะดี อารมณ์บอจอยค่ะ อารมณ์บอจอย เพราะว่าท้องอืด หายไวๆนะ หายไวๆนะ เอายาให้กินก็ไม่ค่อยกิน แล้วก็ไม่ค่อยมีมูลถ่ายด้วย ใช่ใช่ มูลถ่ายมีอยู่2กองเองนะคะ ปกติเช้ามานี้มูลถ่ายจะเยอะมากนะคะ ก็ นั่งทานข้าวอยู่ เย้ ทำไมวันนี้พี่ใบทองดูเหมือน อิ่มอ้อยหรือเปล่าเนาะ ทำไมดูแบบพุงใหญ่จัง ดูนะคะแม่ๆ ดู วันนี้เขาอารมณ์ไม่ดีนะอ้อย ปกติก็ไม่เคยโยนน้องอ้อยนะ เวลาน้องอ้อยเก็บมูลถ่ายขวัญเงิน วันนี้เขาอารมณ์ไม่ดีค่ะ โอ้ อารมณ์ไม่ดีก็เลยหงุดหงิดเหรอ จะเหวี่ยงทุกคนเลยใช่ไหม ฮะ นั่น ได้ยินเสียงรถพ่อมา ได้ยินเสียงรถพ่อมา เพราะว่าเมื่อกี้พี่โดไม่อยู่ ได้ยินเสียงรถมาค่ะ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวให้เขาพาไปเล่นน้ำ ให้เขาพาไปป่าค่ะ เดี๋ยวก็หายค่ะ อย่าโยนสิ มันไม่น่ารักเลย เพราะว่าปกติเราอยู่ด้วยกันเราก็ไม่เคยโยนอยู่แล้ว <laughs> ดูตาฝั่งนี้พี่ใบเหมือนจะขาวๆนะ <coughs> เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายค่ะ เดี๋ยวก็หาย พ่อควานมาแล้วพ่อควานมาแล้ว วันนี้เขาอารมณ์ไม่ดีด้วยนะวันนี้นะ อาปาเดิน <laughs> โอ้โหดูพุง หายไวๆนะคะ ดู โอ้โหจะขึ้นรถเหรอขึ้นรถไปหาหมอเหรอฮะ อันนี้ก็คือแบบ ท้องอืดแต่ว่าไม่หนักมากนะคะแต่ก็ดูรู้นะคะว่าคือท้องอืดนะคะเพราะว่าท้องใหญ่นะคะแม่ๆ ท้องใหญ่เบ้อเร่อเลยดูฝั่งนี้ดิ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพี่ใบ เดี๋ยววันนี้พ่อจะพาไป ผูกป่านะคะ ให้เขาอยู่กับธรรมชาติ ได้ถูต้นไม้นะคะแล้วก็จะได้แบบผายลมด้วยเนาะนะคะ ลากดีๆ โดนมอเตอร์ไซค์นะ
ยาส้มกินส้มน้ำมัน
เออแม่น
ส้มอะไร เตี้ยเลย
หายไวๆนะพี่ใบทองเดี๋ยวพ่อพาไปผูกป่าเด้อพี่ใบจะได้หายไวๆ ดูดิ <laughs> เบลเลอร์เบล่าเลย โอ้โห กินน้ำอาบน้ำแล้วก็จะเข้าป่านะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวยังไงนะคะแม่ควานก็จะมาอัปเดตอาการพี่ใบทองให้พ่อแม่ได้ ทราบกันเนาะนะคะหลายๆท่านก็เป็นห่วงนะคะเพราะว่าช้างท้องอืดนี้จะอันตรายมากกว่าถ่ายท้องนะคะค่ะก็ขอขอบคุณพ่อแม่ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะคะแล้วก็ให้กำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขเฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ